ระยะมันมีแค่3 เมตร
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูดาวนะคะ
ถ้าผีไม่อยู่ในระยะ3เมตรของไม้กางเขนก็ไม่มีผลโอ้นี่มันปาล์มนี่หว่า
ไม่ได้พบกันเมื่อคืนนะคะ คืนนี้ครูดาวก็มาสอนต่อนะคะ
ไฟแช็กเอาไว้จุดเทียนเนี่ยจุดธูปเทียนเนี่ยไอ้
ในเรื่องของการ ทำยังไงค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้
แท่งทาโก้เนี่ยไอ้แท่งเคบับ
แล้วไอ้เนี่ยไอ้ข้างล่างที่สุดนี่คือของอะไรวะ
นะคะ ชีวิตกำลังวุ่นวายเหลือเกินค่ะโดนบททดสอบมากมายเหลือ
กระป๋องเกลือ
เออเอาเทียนมาแล้วจะผีนี่เป็นยังไงบ้าง
เกินแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้ผ่านบททดสอบ แต่ละบททดสอบไปได้นะคะ
ภารกิจแรกก็หาชนิดผีเหมือนเดิมภารกิจที่สองก็คือเจอผีสักคนหนึ่งภารกิจที่สามถ่ายรูปผี
ครูดาวเคยสอนไว้หลายๆครั้งมากในเรื่องของการ ทำยังไงให้เราสลายบททดสอบเหล่านั้นให้ได้โดยที่มันให้เบาที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ
แล้วภารกิจที่สี่ก็ทำให้ ไล่ผีโดยใช้ควันเรามีอยู่สองอันควัน
ครูดาวก็เจอเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ไม่เจอนะคะ
ผีชื่อคริสโตเฟอร์โจนผีตัวนี้จะตอบก็ต่อเมื่อคนอยู่คนเดียวเท่านั้น
แต่พอเราเจอแล้วถ้าเราผ่านบททดสอบนะคะเราจะเจอผลลัพธ์นะคะ อันนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะที่ครูดาวเจอหลายครั้งมากแล้วเราก็ผ่านบททดสอบบางครั้งก็ไม่ผ่านค่ะแล้วเราก็เจอซ้ำๆนะคะ
ไอ้พี่ทิ้งยาก่อน ยาเดี๋ยวค่อยกลับมากินเอาทิ้งมาเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเองเดี๋ยวเอากล้องมาคนละอันก็ได้ถ้าอยากถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะแบกกล้องแบกอะไรก่อนอยากเข้าไปลุยกันก่อนเลยกันเลยมีเวลา5 นาทีในการ
วันนี้ครูดาวจะมาบอกว่าทำยังไงเราถึงจะผ่านบททดสอบไปได้แบบง่ายๆนะคะ
set up เพราะนั้นไปเลยความจริงต้องขนของมาหน้าประตูก่อนเพื่อความง่ายดายแต่เราไม่ต้องหรอก
พอเราเจอบททดสอบเราทำยังไงคะ รู้ไหม เราต้องทำจิตให้นิ่งค่ะ
คือเราโหดอยู่แล้วใช่ไหม
แต่คุณจะจิตนิ่งได้ยังไงอ่ะ
ไม่โหดใช่
ไม่ผมจะให้พวกพี่เข้าไปก่อนไปกันเลยเดี๋ยวผมขนของ
คุณต้องนั่งสมาธิแล้วก็ฝึกค่ะ การฝึกให้จิตเหนือกายค่ะ
โอ้โห
วันนี้จิตเหนือกายมาอธิบายให้ฟังค่ะว่าทำยังไง
ลดต่ำลงอย่างมหาศาล
จิตเหนือกายนะคะ การฝึกอย่างเช่นเราอาบน้ำเย็นค่ะ
แล้ว 15 องศาที่ไปแล้วนี่คือลงทีกูไม่ตายเออ
ถ้าเราอาบน้ำเย็นแล้วเรา
ฮะ
จะตาย
รู้สึกว่า
ไปถ่ายรูปทำไมล่ะพี่
หนาวจังเลย แต่ถ้าเราคิดว่าฉันเข้มแข็งอะ
ไอ้เด็กเกรีบมาไอ้เด็ก
ต่อให้กายหนาวยังไงฉันก็จะ
แล้ววางไว้ตรงนี้เลยนะของมันขนช้าขนคนเดียวพี่ไปดูพี่จะมองช่วยขน
อาบได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็จะสามารถทำได้ค่ะ แล้วเป็นการฝึกจิตให้คุณค่ะ เข้มแข็ง
ขนไม้กางเขนกับธูปเทียนไปเลย
จากพลังภายนอกค่ะ
เขียนไม่เขียนทุกเทียนที่
เมื่อพลังภายในของคุณนะคะจิตคุณเข้มแข็งขึ้นนะคะ
รู้สึกอุ่นใจเลยได้ยินคำนี้ไม้กางเขนกับธูปเทียนขนไปไว้
คุณก็จะสามารถนำกายได้ค่ะ
มีธูปเทียนด้วยเหรอ
จิตนำกายค่ะ
ไม่มีเชิงพระด้วยวะฮะ
เพราะฉะนั้นเช่นกันค่ะ
ไม่มีโต๊ะพระ
ถ้าคุณเจอบททดสอบ
เอามาให้หมดเลยไหม
แล้วคุณ
พระพุทธธรรมพระสงฆ์
ทำยังไง
พี่หยิบเครื่องทิ้งของแล้วหยิบเครื่องวัดอุณหภูมิกับไฟฉายแล้วก็ไปหาผีกันเลยเดี๋ยวผมขนของชุดสุดท้าย
จิตต้องนำกายค่ะ จิตต้องมีความสุขมากกว่ากายค่ะกาย
พี่ไปหากันก่อนเลย
เราได้รับรู้รสกลิ่นเสียงใช่ไหมได้ยินเสียง
พี่ไปหากันก่อนเลยมึงกล้าพูดคำนี้ได้ยังไงวะไอ้เลเวล 64มึงกล้าพูดคำนี้ได้ไงวะไอ้เลเวล 64
กายรู้สึกยังไงคะ มันจะเต้นให้ได้ใช่ไหมมันหงุดหงิดอารมณ์เสีย เราเอาจิตเหนือค่ะ
แต่ถ้าเกิดเจออุณหภูมิต่ำกว่า10ก็ขอให้โชคดี
จิตเหนือทำยังไง
คืออุณหภูมิต่ำกว่า10นี่คือจะเจอผีแน่นอนใช่ไหม
ก็แค่ ภายนอกอะ
ผีคือ
คำพูดภายนอกอะ
จะอยู่แถวนั้นเลยอันนี้คือเครื่อง motion sensor ไว้จับผีถ้ามีผีเดินผ่าน
เอามากระทบจิตฉันไม่ได้ถ้าจิตฉันเข้มแข็งค่ะ
โอ้
โอ้
ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็คุณก็จะเห็นผลลัพธ์นี้นะคะว่า
ทำไมอุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆเลยวะหมายความว่าไงวะ
ทำยังไงให้จิตเหนือกายได้ค่ะ วันนี้ครูดาวมาบอกเคล็ดลับดีๆแค่นี้นะคะ
ไอ้พวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่อยากอยู่คนเดียว
ไม่มีใครไปกับมึงเลยมีมึงโคตรกล้าหาญเลย